สบายด she ีพ่อแม่พี่น้องบุตรสุขคนเนาะทุกบ evet ่งทุกบ่อนพี่น้องของไทยของลาวดีเมื่อนี้ก็มาพบกับพี่นี่ลำก็ตอนน้อพี่น้องเนาะมื่อนี้พี่น้องเสตเมนูแกงเฮ็ดบดพี่น้องเอ้ามืนอนี้เมื่อนี้กับเสดเมนูก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็หอมพี่น้องเไยหอมลงอันนี้คนเขียนแหงพี่น้องเลยคนเขียนหมีโมเขียนหน้าแหงเฮ็ดเมนูสุพเฮ็ดก็เฮ็ดพี่น้องเมื่อนี้เฮ็ดบดพี่น้องเไย ขั้วขัวลงพี่น้องเอยเอาขั้วขัวลงอันนี้ก็วงนัวพี่น้องวงนัวลงไปอย่งหน่อยพี่น้องเข้าจากช่องบวงช่องสอนพี่น้องเขาเกลือเข้าไปจย่หน่อยพี่น้องยันเข็มพี่น้องเอยซีมเมื่อยี้ก่อนใส่นลำล้างพี่น้องใส่ลายเข็ม ขึ้นมาไรอพี่น้องเนี้ยว่ามือขันได้พี่น้องเนี้ยนั um ่นสีเฮ็ดบดก่อยเห็ดบดพี่น้องเนี้ยหอมหิ้วเลยดื้มนำประแหก่งไปพี่น้องเนี้ย Had bội ăn cơm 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 hết ăn cơm bội ăn cơm bội ăn cơm bội nó cơm bội ăn hết bội ăn cơm bội ăn cơm bội ăn cơm เซลพริกลงไปก่อนเพียงหน่อยพริกพงเพียงหน่อยโอเคเป็นไรอูไรได้เพียงหน่อยเผ็ดหอมเผ็ดตอนี้ใหญ่ไปเลยเพียงหน่อยยังแส่ สิบมันกวนเด้อพี่น้องเด้อเป็นอะไรซ่บหรือบุซ่บพี่น้องเอยอือฮึบุรีแหละพี่น้อ,นนนองเอยจ้างจ้างกันหน่อย โบใส่เคมเป็ดไพี่น้องเผื่อกินผู้กินบเขมผดเรบ้ก็เห็ดบดพี่น้องเอะขาวคบพ่อโบวะเดี๋ยวขวลงไปยังหน่อยพี่น้องเอะขาวควับางรเป็นไเห็ดมันลายตัวได้บเส็งโบถือปลาก็มาใส่พี่น้องเอ

การอะไรเป็น้องเอ้ก็อันนี้ก็ขอขอบใจในเพื่อนก่าเพื่อนใหม่เด้อที่ตามมาชมนะฮะกำลังใจตลอดมาสำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ติดคลิปพี่น้องเลยสิไปเยี่ยมปไปจำที่ทยอยทยอยไปเรื่อยเด้อเป็นสุขคนล่ะแต่ว่าซะอันนี้จ้หน่อยกับบอกเป็นอยัางน้อยพี่น้องเนาะขอโทษหลายแล้วก็ฝากก็ฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามกดกระดิ่งนั่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบย์มึงซิ้อมน้องพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี